สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนั่นเองนะครับก็คือ Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ เป็น part แรกนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ตอนนี้มีคนที่ยังไม่ได้ติดตามผมมากกว่า 59% นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็นั่นแหละโอเค ก็อันดับแรกนะครับผมก็ต้องตัดไม้ก่อนนะใช่นั่นแหละ มันก็แบบเกิดมามันก็ต้องตัดไม้ใช่ไหมล่ะ คือแล้วก็ผมเห็นนะตอนเปิดคลิปทุกคนเห็นนะครับว่ามีหมู่บ้านอยู่ข้างหลังผมใช่ ผมจะไปปล้นหมู่บ้านฮะ <laughs> ซึ่งพอผมปล้นหมู่บ้านเสร็จผมก็จะ ประมาณว่าไปอะไรอะ หาทิวทัศน์สร้างบ้านนะครับแต่ตอนนี้ขอปล้นหมู่บ้านก่อนแล้วกัน โอเค รู้สึกก็จะเป็นหมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม โอ้สวัสดีลุงโย โอเคก็เราลงไปดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มีอะไรบ้างไม่มีนะครับไม่มีของให้ปล้นเลย หลังนี้ล่ะเพราะว่าหลังนี้ไม่น่ามีนะเพราะหลังเล็กๆอย่างนี้ไม่น่ามีของนะครับ น่าจะเป็นบ้าน blacksmith นะครับคุณดู ก็ โอเคเดี๋ยว ขอปล้นข้าวก่อนแล้วกันนะ โอเค เพราะว่าแบบ คืออาหารเริ่มต้นแล้วคือผมไม่อยากฆ่าสัตว์ไง <laughs> คือต้องปล้นข้าวแล้วเกม delay นะครับคือผมอยากจะบอกไว้ก่อนว่ามันมีช่วงเกม delay นะครับก็คือแบบ map ไม่โหลดคือ map อะไรทุบบล็อกแล้วไม่ได้บล็อกทุบบล็อกแล้วจู่ๆบล็อกหายแล้วจู่ๆไม่ค่อยมานะครับ ก็จะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราขอปล้นของก่อนคือตอนนี้มันไม่มีของเลยนะฮะ นี่บ้าน blacksmith นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกงี้หรือเปล่านะขอดูของข้างในดูก่อน อ๋อมีรองเท้าเหล็กนะครับแล้วก็มีเหล็กมีขนมปังด้วย เดี๋ยวเราจะเอาข้าวนี่นะครับไป craft ขนมปังนะฮะแล้วก็อนาคตเราจะทำฟาร์มข้าวนะฮะ ถ้าเปิดประตูอะไรวะเนี่ย โอเคก็ เราจะต้อง เอามา craft โต๊ะ craft ก่อนก็ได้นะฮะ โอเคเอ้า ลืม craft โต๊ะ craft มาคนดู โอเคเดี๋ยว ขอดูก่อน ที่ขุด ผมไม่รู้จะ craft อะไรดีนะฮะก็โล่นี่แหละแล้วก็ที่ขุดนะครับ ก็ซึ่งผมไม่ต้องไปหาเหมืองลงเลยนะเพราะว่าคือมีที่ขุดมันเป็นหมู่บ้านแบบติดภูเขาอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็นี่เลย <laughs> ขุดหินจากภูเขานะคะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนผมเห็นฐานด้วยนะครับผมแล้วก็ delay อีกแล้วผมเรียกมันว่า delay นะคะไม่รู้คนอื่นจะเรียกว่าอะไรเกมไม่โหลดอะไรโหลดไม่ทันผมจะเรียกมันว่า delay แล้วกันนะครับเพราะว่ามันช้าไง โอเคเมื่อกี้ผมเห็นฐานอยู่ข้างหลังเดี๋ยว ค่อยไปเอาแล้วกันตอนนี้ขอขุดไปก่อน ประมาณนี้เพราะว่าผมจะทำที่ขุดหินนะครับแล้วก็ ขวานหินแล้วก็อะไรพวกนี้พวกเตานะครับผม โอเคนี่ขนมปัง ที่บอกฮะ โอเคแล้วก็ ลาก่อยลาก่อยลาก่อย ตายดิโอเคนะครับผมก็ ซึ่งผมจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูมากนะครับคือ มันเป็น mod ที่แบบผมไม่ใช่ mod ดิมันไม่เชิง mod ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร add-on ละใช่ปะไม่รู้ก็นะครับผมก็ได้ลง add-on หรือว่า mod นั่นเองตัดเป็นแบบว่าตัดไม้ทีเดียวได้ทั้งต้นนะฮะแล้วก็ขุดแร่ทีเดียวได้แบบได้แร่ทั้งกองครับพูดง่ายๆนะครับดูโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไม้ให้ดูนะครับอันดับแรกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมไม่อยากตัดไม้ที่หมู่บ้านนี้นะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแบบหมู่บ้านมันจะโล้นเกินไปนะฮะอ่ะ นี่นะฮะอ่ะ มันมีอะไรผิดพลาดฮะ เป็นไง ผมบอกแล้วคนดูมันมีอะไรผิดพลาด แล้วก็นี่ฮะฐานที่ผมเห็นตอนต้นคลิปเนี่ยตรงนี้แหละ ใช่ โอเคเนี่ยเห็นไหมฮะคือต้องกดชิปนะฮะ คือมันจะอยู่ คือถ้ากดชิปปุ๊บคือแล้วถ้าขุดหรือไม่ก็อะไรนั่นแหละมันก็จะได้ฐานเลยนะฮะได้แบบได้ทั้งกองเลยนะคะคนดู หรือไม่บางทีมันก็มีโอกาส drop หินนะฮะก็คือหินที่อยู่รอบๆนะมันก็จะมีโอกาส drop โอเคผมเห็นฟางตัวนี้นะผมว่าจะเอาไปทำขนมปังเพิ่มนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากกินเนื้อเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าขี้เกียจหาครับว่าค่อยทำฟาร์มทีเดียวเลยครับก็จะกินเนื้อโย่ตาย ตาย ตีไม่โดนฮะ ไอหมูนี่มันเหมือนมีเส้นนะมันเดินหนีเรา โอเคก็เดี๋ยว ขอคุณฟังสักแป๊บนะฮะคือผมจะไปหาทำเลทางทุยทำเลสร้างบ้านนะฮะโอเคปะโอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ทำเลที่จะสร้างบ้านแล้วนะที่จริงแล้วต้องทำที่นี้เป็นที่พักก่อนก็ได้นะคือผมแบบมีแบบ คือจะสร้างบ้านแบบว่าแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคือผมจะหาที่สร้างบ้านที่มันไกลจากหมู่บ้านกว่านี้นะคือตอนนี้มันไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง ผมอยากจะแบบทำให้แบบบ้านมันดูแบบใหญ่ๆนะคือแบบ อะไรประมาณนี้ให้มันใหญ่นั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไร โอเคซึ่งผมว่าผมจะหาเหมืองลงแถวนี้คือผมเป็นคนคนนึงที่แบบไม่ชอบแบบขุดดิ่งลงไปอะคนดูไม่ชอบแบบขุดเป็นทางลงไปคือแบบผมขี้เกียจอะคือถ้าสมมติเป็นเหมืองเลยคือผมจะแบบวิ่งตามเหมืองเลยคือไม่ต้องแบบขุดดิ่งลงไปคือ ไม่รู้ว่ามันขัดหูขัดตาถ้าสมมติแบบตอนแบบขุดแบบเป็นทางลงเหมืองลงไปอะโอเคเดี๋ยวผมขอหาเหมืองแถวนี้ก่อน รู้สึกว่า biome นี้จะเป็น biome Flower Fortress นะฮะดอกไม้เต็มเลย ว้าวสุดยอดไปเลย โอเคเดี๋ยวขอตัดไม้นี่อะฮะก็อย่างที่บอก add-on เป็นอะไรที่ดีมาก คือตัดไม้ให้เดียวทั้งต้นเลยนะฮะ โอ้ว้าวรังผึ้งโอเคก็อนาคตไอ้รังผึ้งนี่อาจจะแบบ ขยายพันธุ์ให้เราได้นะฮะเป็นอะไรที่ดีนะ ซึ่งตอนนี้คือผมไม่เจอถ้ำไม่เจอเหมืองอะไรเลย ขอกินกันเพราะว่าต้องทำจริงๆแล้วมั้งเราทุย แล้วละมั้งเนี่ย ก็คือ ขุดดิ่งเป็นแบบทางขุดดิ่งนะคือผมว่าผมน่าจะต้องทำจริงๆนั่นแหละ ก็เดี๋ยวแป๊บนะคนดู เดี๋ยวผมขอคราฟพวกก่อน โอเคน่าจะเอาตรงนี้แหละน่าคนดู ผมต้องทำจริงๆใช่ไหม คือผมไม่ค่อยชอบเลยนะคนดูเวลาแบบทำขุดอะไรพวกนี้คือ แต่ก็อะไรผมก็ต้องทำ เพราะผมไม่เจอเหมืองแถวนี้เลยอะ โอเคครับคนดูตอนนี้ผมก็ได้มาเจอไอ้แร่นี่ครับที่มันเอาไว้ทำสายล่อฟ้าแล้วก็กล้องส่องทางไกลซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าแร่อะไรแล้วผมก็เจอถ่านด้วยนะฮะ ก็ ใช่ผมจะพูดเลยแล้ววะลืม <laughs> ลืมผมจะพูดดูวะ แบบลิ้นพันโอเคก็คือ โอเคผมนึกได้แล้วว่าผมจะพูดอะไรก็คือไอ้นี่นะฮะ day 0เห็นไหมทุกคนเห็นป่ะที่ซ้ายมือบนผมจะนับว่าอันนี้คือวันที่1นะครับโอเคอย่างที่บอกผมก็จะนับอันนี้เป็นวันที่1นะครับแล้วก็อันนี้คือผมจะเผาอาหารก่อนนะครับคือ จะไปต้องกินจริงๆแล้วก็คลิปนี้ถ้าใครนับว่าผมพูดคำว่าก็คือแล้วก็คนดูผมพูดคำว่าก็คือแล้วก็คนดูเนี่ยผมพูดไปกี่ครั้งแล้วอย่าลืมนับกันด้วยนะฮะใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคผมจะพยายามแบบไม่พูดเยอะแล้วกันโอเค คือ อีกอะผมพูดอีกอะ คือ เข้าใจตัวเองว่าอะไรมันนี่คือพูดคำว่าก็คือแล้วก็คนดูคือพูดบ่อยมากคือผมไม่เข้าใจตัวเองว่า ทำไปเพื่ออะไรโอเคเราจะขุดไปเรื่อยเลยนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวผมจะดีดนิ้วเหมือนทานอสครับว่า ไม่ดีดนิ้วดีกว่าตบมือดีกว่าโอเค ไป เนี่ยเช้าแล้วโอ้เก่งเกินอุ้ยแล้วตอนนี้เจอ creeper เลยครับ อย่าระเบิดนะอย่าระเบิด อย่าระเบิดอย่าระเบิด สวยโอเค ก็ อุ้ย น้ำมัน ผู้ที่เก่งกว่า UK นะครับก็คือ คุณ UK ก็ต้องยอมครับว่าเขายิงคมมากนะคนนี้คือแบบคนนี้คือเขายิงคมสุดๆอุ้ย spawn เลยอะ spawn ซอมบี้คนดู แต่ไม่มีกล่องอะ โอเคใช่มันแล้วกันเดี๋ยวผมขอเดินไปเรื่อยดีกว่าเผื่อจะเจออะไรอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้ผมเจอเอ็กซ์โตใช่ อุ้ยเอ็กซ์โตยักษ์จับอะ รอแป๊บนี้นะน้อง รอแป๊บนี้ทุย โอเคผมคราฟถังน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูเพื่อจะมาจับนอนเอ็กซ์โต นะ นอนหายไปไหน ไม่นะคนดูเอ็กซ์โตหาย เหมือนที่แบบวัวหายต้องแจ้งอบตเอ็กซ์โตหายต้องแจ้งอะไรอะคนดู ไม่เลยมึงใช่ไหมมึงเป็นคนฆ่าเอ็กซ์โตกู กูจะขยี้มึง ไม่เอ็กซ์โตหายคนดูคือผมอยากเลี้ยงน้อนมากเลยคือมันน่ารักสุดๆไปเลยคนดู โอเคขุดเหล็กก่อนนี่นะฮะก็จะเป็นผลของ add-on นะคือขุดทีเดียวได้เป็นกองซึ่งผมก็จะลงมาแค่ mod one กับไอ้นี่นะคะขุดแร่ทีเดียวนะฮะไอ้ประมาณนี้คือผมจะลงมาแค่2อันนี้นะอันดูผมไม่ได้ลงเลยนะ โอเคขอเก็บเหล็กก่อน คือมันจะได้สะดวกสบายนะฮะโอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือมันเป็นทางขึ้นอีกทางนึงหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอสำรวจถ้ำนี้แป๊บนึงนะครับดูโอเค ผมสำรวจถ้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมเจอลาวากับหินงอกหินย้อยนะฮะโอเค ผมจะทำถังขยะไว้ตรงนี้นะฮะซึ่งผมจะทิ้งของที่ผมไม่อยากใช้นั่นเองนะฮะ ใช่คือผมต้องแบบเป็นระเบียบนะฮะแต่เป็นระเบียบแต่เฮ้ยอะไรเราเล่นเราเล่นเราเล่นคนดูโอเคคือ ผมจะแบบไม่ใช้ของที่มันแบบมันขุดช้าคือผมแบบคือได้ไหนคือทิ้งอันเก่าเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมเผาเหล็กไปแล้วนะก็คือรอให้เผาเหล็กเสร็จก่อน นะเอาอ๋อ โอเคเดี๋ยวรอเผาเหล็กเสร็จก่อนนะครับโอเคไป ทุกคนครับผมตื่นเช้ามาอีกวันนะครับและดูสิ่งนี้สิครับ แม่งตื่นมาโดน creeper ระเบิดคุณดู คือแบบ คือต้นไม้คือแหว่งอ่ะคือแบบอะไรวะเนี่ย คือผมว่าผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะจู่ๆมันก็มาระเบิดผมเฉยเลยคือเป็นรูอ่ะ แต่แล้วคือแบบอะไรวะเนี่ย แล้วประเด็นคือของในกล่องคือหล่นหมดเลยฮะคนดูแล้วก็ไอ้ต้นไม้ตัวนี้คือแบบ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมขอซ่อมแซมไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคไป โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้คือผมจัดของเสร็จแล้วแล้วผมก็มาได้ลงเหมืองอีกรอบนึงนะครับแล้วดูนี่สิว้าวสปาแมงมุมนะฮะใช่ซึ่งมีกล่องด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โหมีทองอ่ะโอเคดีจะได้ไป trade ของ piglin นะฮะ แล้วก็มี name tag มีอานม้าด้วยนะฮะมีเมล็ดอะไรเมล็ดแตงโม แล้วก็ ขนมปังอีกนะฮะแล้วก็อุ้ยอันนี้มีแผ่นเสียงแล้วก็ใยแมงมุมเนื้อซอมบี้แล้วก็ถ่านนะฮะโอเค เดี๋ยวผมขอ โดของกลับบ้านด้วยเลย <laughs> โดกลับบ้านด้วยเลยแล้วทีนี้ก็ มีถ่านอยู่ข้างบนโอเค คือซึ่ง part นี้ผมอยากจะแบบ คืออะยังไงอะคือ part นี้ผมจะหาเพชรให้ได้นะครับคนดูโอเคช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคขอหาเพชรก่อนละกัน ทุกคนครับตอนนี้คือผมเจอแบบ เหมือนลาวาปะทุอะไรอย่างนี้ มันลึกมากนะถ้าผมตกลงไปผมน่าจะตายว่ะโอเคเดี๋ยวผมขอทำประธานลงไปก่อนนะฮะ ทุกคนนะครับดูนี่สิผมเจออะไร diamond ผมเจอเพชรแล้วตอนนี้มี2ก้อนนะฮะโอเค ซึ่งผมจะไม่enchant fortune เลยทั้งสิ้นผมจะขุดไปนี่แหละ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนกลัวเพชรตกลาวานะฮะ เดี๋ยวแบบจะได้ของอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนมีกี่เม็ดมีกี่เม็ดเนี่ย2เหรอ3เหรอ โอเคเดี๋ยวขอทำทางก่อนอุ้ย วางผิดตอนนี้คือเสียวตกมากเสียวตกสุดๆตอนนี้คือไม่รู้แล้วมีกี่เม็ดอุ้ย กี่เม็ดวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใต้ลาวามีอีกหรือเปล่าแต่ว่าเอาไปต้องอุดไปก่อนไม่น่ามีนะฮะ เพชรไม่น่าอยู่ใต้ลาวา โอเคตอนนี้มีกี่เม็ดเดี๋ยวขอขุดรอบๆดูก่อนนะว่าสรุปมันมีกี่เม็ด มีกี่เม็ดเอ่ยตอนนี้มีน่าจะ4เม็ดนะ4เม็ดใช่ใช่ใช่ โอเคครับตอนนี้ผมเจอเพชร4เม็ดนะคือดีจะจัดเลย ดีเกินอุ้ย แล้วมันยังมาตรงนี้ด้วยนะให้มันแบบ รอบๆกันนะเอ้ยแต่ดีนะเนี่ย เจอเพชรอ่ะฮะเฮ้ยเจอเพชรสุดยอดไปเลยทำทางก่อนเสียตกข้างเสียตก หลังจากต่อทางเสร็จผมก็นี่เลยฮะขุดแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตกไหมเนี่ยมันตกไหมเนี่ยอุ้ยโอเคฮะไม่ตกได้4เม็ดไหม โอเคได้4เม็ดครับผมดูว่าไม่พลาดสักเม็ดนะฮะ เยี่ยมไปเลยนะฮะสุดยอดโอเคเดี๋ยวผมทำทางขึ้นก่อน เสียวตกลาวาถ้าตกลาวาอีกนี่ก็คือเพชรที่ได้ทั้งหมดคือแบบ คือเป็นเรื่องเลยนะ อุ้ยตรงนี้มีทองด้วยนะฮะ สุดยอดไปเลยขอขุดทองก่อน ผมน่าจะขุดน่าจะเอาแค่นี้แล้วก็น่าจะขึ้น น่าจะแบบขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตอนนี้ของเต็มด้วย โอเคน่าจะเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะคนโอเคเข้ามาดูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำ EP 2ถ้ายอดวิวออกมาดีนะ ผมจะทำ EP 2แบบออกมาแบบต่อติดๆกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเริ่มลงคลิปตรงเวลานะอาจจะเริ่มนะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจุ๊กกู